ตับนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับผม เว้ย ครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ช่องวิทยาพาแซ่บนะครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องนี่มากินซอยจุ๊พี่น้อง โอ้ยเนาะ แจ่วข้นๆเลยครับนี่ แจ่วเหนียวตุยๆเลย นี่ ตับนะครับ ตับ 30 กีบนะครับ พระเอกของงานมื้อนี้นะครับนี่ ตับกับ 30 กีบนะครับ เน้นๆนะครับผม เนื้อนี่บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ว่ากันทีหลังนะครับผม มา กินเลยพี่น้อง สำหรับวิทยานะ บ่ต้องพิธีรีตองอีหยังมากมาย ตับแม่พี่น้อง ใส่คำใหญ่ๆจักบาดกูดู นี่ โอ้ย เอา นี่พี่น้อง ผ้าขี้ริ้วห่อตับนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับผม เว้ย ฝนกับพอฝนนะพี่น้อง กำลังย่อย เอาเนื้อจักหน้อยนะครับ นี่ อันเก่านี่ละ ผ้าขี้ริ้วนี่ละ นี่พี่น้อง ว้าย ประคำปมๆเลยเนี่ย นี่ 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 ปาดพี่น้อง ผักกาดหิน ปาดพี่น้อง เนี่ย แผ่นใหญ่ๆนะครับ กับตับตอนใหญ่ๆนะครับนี่ หุ้มผ้าให้มันเนาะ ปาด เอา บ่ต้องมีคำบรรยายนะครับ คือผมเคยว่าละ ผู้ใดมาอีสานนะ บ่ได้กินซอยจุ๊นะครับ เป็นของต้อนรับนะ ถือว่ามาบ่ฮอดอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ของแท้นะครับผม กินปานปอบ นี่พี่น้อง ของมันเลยล่ะ ไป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  เอานอนไปก่อนนะ กระเทียมมา ใส่เข้าไปพี่น้องเนี่ย แบบนี้นะ ปาดพี่น้อง เนี่ย กระเทียมตกสับ อ่ะ เอา มา คำปมๆ ใหญ่ๆ นะครับ ตามสไตล์วิทยาพาแดกนะครับผม กินหนีฝนนะพี่น้อง ฝนก็สิมาฝน โอ้ มีแต่แนวขมๆ ได้การครับ ปากชิ้นๆ นะบ่าว บ่แม่นมีแต่ส่ำนั้นนี่ เนื้อนี่ หลาย แน่ ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวแลง นำกันพี่น้อง โอ้ย ลืมอีหยัง ลืมข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวมา ลืมเอา ลืมข้าวเหนียวพี่น้อง ลืมข้าวเหนียว ลืมได้จังไดเนาะ ก็ที่ไปเอากับไก่เนาะพี่น้องเนาะ กินซ้ำนี่แหละ ปาดพี่น้อง ตับนะ ซ้ำถืกเลขพี่น้อง ไปซื้อได้บักตับบักใหญ่เลย หุ้มผ้า นี่พี่น้อง อ่ะ ชึบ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  บ่ขม ฝนตกแล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ กินกับท่านอิ่ม โอ้ยเนาะ จะลำบากครับเว้ย เอ้า เอาอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หอมปากหอมคอนะครับ ฝนตกผมอยากผมเก็บของ เพราะว่าผมมาท่งนาแหม แล้วแปลงเกษตร ผมอยากผมเก็บของบ่ทัน เอาอีกคำนี้พี่น้อง นี่ อ่ะ เผ็ดๆ พี่น้อง ถิ่มลงนำกันนี่แหละ อ่อมกบเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย แซ่บ ผักใส่ เดี๋ยวมื้อแลงอ่อมกบกินเนาะ แน่พี่น้อง พี่ตับอยู่พี่ ของแท้ สุดเท่านั้น เอา สมมาพาควรพี่น้อง กัดดูดหรือเป็นหยังอะ โห หวานพี่น้อง หวาน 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 เข้าท่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับ ที่รับชมจนจบคลิปคือเก่านะครับ สำหรับวิทยาก็บ่มีหยังให้ บ่มีหยังตอบแทนนะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่คอยสนับสนุน คอยผลักดันให้ช่องเล็กๆ นะครับผม มาสู่ เขาเอิ้นอิหยังอะ ให้คนรู้จักได้นะครับผมนะ ช่องวิทยาพาแซ่บก็บ่มีหยังมากมายนะครับผม กินส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝนตก ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย แปด